อืมอืม
อืม
อร่อยแนะนำทุกคนเมนูนี้ จ้าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมา กินก๋วยเตี๋ยวโบราณ ซึ่งขายกันมากว่าสิบปีนะคะทุกคน นั่นก็คือร้าน แม่บุญมาก๋วยเตี๋ยวโบราณตอนนี้เราอยู่กันในซอยป่าหลายนะคะทุกคน อันนี้คือแยก แยกป่าหลายที่จะทางที่จะเข้ามาสวนสัตว์นะคะ น่าจะสักประมาณสองร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบเมตรได้นะคะทุกคน ร้านก็จะอยู่ด้านขวามือจะมีเป็นเหมือน สังกะสีฝังหลังคาสังกะสีแต่ร้านจะกว้างอยู่นะคะเนี่ยเราอยู่กันใกล้ๆหน้าร้านแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะอร่อยหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ พิเศษไหม สองค่ะ พิเศษไหมพิเศษนะคะอันนั้น แล้วก็เล็กต้มยำ ธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวขอน้ำเขียวขวดหนึ่งวะ เครื่องอันนั้นเมนูนะ คุณยังสังเกตเมนูนะ ทำไมวะ
เขาบอกว่า เมนู แห้งก็อร่อยน้ำซุปจะไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราลองกินแบบ น้ำก่อน นะลองกินน้ำซุปก่อนว่าเป็นยังไง
ทั้งหมด
ต้มยำเหรอ
คืออะไร
ต้มยำ
ทำไม
เส้นเล็ก นี่เป็นต้มยำ
เส้นเล็กต้มยำ เส้นอะไรเส้นเล็กต้มยำปะ
ใช่อันนี้จะวิทมา
อืมอันนี้ อ่า
อันนี้มาแล้วเป็น
พิเศษ
เส้นเล็กอะไรน้ำตก เส้นเล็กหมูน้ำตก เฮ้ยเขาเอานี้ให้ตะวิทก่อนนะ เดี๋ยวมาแล้วมันเย็นเชียว
ว้าวสี
เหมือนต้มยำมาแล้วจ้าสีเหมือนต้มยำมาแล้วจ้า อืมหอมนะ น้ำพริกเผา บอกว่า ชิมก่อน ชิมว่าอาจจะไม่ต้องปรุงเลยก็ได้ สีแจ่มมาก
ไง
หอมนะ หอมน้ำพริกเผา โอเคนะ แต่ว่าหอมน้ำพริกเผา ลองเส้นลองเส้น
ลองชิมลองชิมเส้นเส้น
ร้อนอยู่
ตัวชามก็ใหญ่อยู่นะ
ร้อน
มีอะไรบ้างเครื่องในอ่ะ
อืมเส้นนุ่ม ข้างใน
เครื่องในอ่ะ
หมู อืมเครื่องในนี่เครื่องใน ชิ้นหมู
อืม
หมูสับด้วย หมูสับก็ อร่อย อืมแต่หอมจริงน้ำพริกเผาหอมอ่ะ
อืม
ไม่ต้องปรุงได้
อันนี้ยังไม่ปรุงนะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดู อะไรนะ เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เก้าอี้แข็งดีนะโต๊ะโต๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ มาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ เป็นเส้นเล็กนะ นี่อะไรเนี่ยข้างในนะ
อืมข้างใน
ก็เลยจะกินแบบไม่ปรุงก่อนนะครับ
โอ้แต่สีเข้มข้นมากเลย
อืม สีเข้มข้นดีมากเลยอ่ะ
อืม
อืม
ไม่เป็นไร
รสชาติแบบกลางๆนะ ไม่ไม่เด็ดไม่ไม่ได้จัดไปทางนี้มาก ก็ถือว่าไม่ต้องปรุงก็ได้นะความจริง แต่ถ้าคนอยากกินรสจัดก็ ปรุงได้นะครับ
สีเข้มมากเลย
อืม ข้างในเปื่อยดีนะ
สวยไหม
อืม นี่ คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักชีฝรั่ง
คือ คือในเรื่อง
กินคู่กัน
กินเป็นก้านก้าน
อืมนี่เหรอโหระพา
ใช่ไหมใช่โหระพา
อืมโหระพา
ต้องกินคู่กับนี่
มีถั่วงอกแยกมาจากหักวะ
เตี๋ยวเรือ กินผักเก่ง
นี่ขอขอลอง ลูกชิ้น
กิน
ชามใหญ่ดีนะ
เป็นไงก็คิดเป็นไง
ชามสองมือ
อืม
อืม ก็ได้ได้
หมูล้วนนะลูกชิ้น
ก็มีคนบ้าง
เส้นเส้นลงเส้น
ก๋วยเตี๋ยวเรือโอเคอยู่นะ รสชาติมาตรฐาน
อืมอืม
อืม
เสียงนี้แบบ
เส้นเส้นเส้นโอเคอยู่ นิ่มกำลังดีไม่ไม่แข็งไม่อะไร
อืม
กำลังดีเลย กินง่ายกินง่าย เพราะว่ารสชาติเป็นรสชาติที่กินง่ายมากกว่านะ แต่รสชาติเขาถ้ากำมองถ้าสำหรับสำหรับเขาก็อร่อยแหละ เออแต่ไม่ต้องไม่ต้องปรุงอะไร
อันนี้พิเศษใช่ไหม
พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะมีสั่งอะไรนะ กะเพราหมูกรอบดูมาลองดูนะ มีอาหารตามสั่งด้วย ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ โอเคเยี่ยม
อ่า
สั่งมาเพิ่มเลย
เขา บอกน้ำซุปจะเป็นอีกแบบนึงต้องลองชิมดู
ประมาณนี้
ลองลองชิมกะเพราหมูสับ
ลองลองก่อนนะ
ราด ไม่รู้อ่าโอเค
โอเคนะ มาลองกัน น่าใช่ยัง โอเคลองกันนะครับ
อือหือแซ่บเข้าไป
<laughs>
ชอบเป็นไง อันนี้มาขายเสริมนะโอ้โห
รสชาติ กลางๆมาตรฐาน อร่อย
อืม
รสชาติคนไทยอ่ะ
อืม
อืมรสชาติคนไทยนะครับ กินกันได้ เอออร่อยนะ
อืม
อืม
อ่ะลองน้ำซุปแต่ว่าน้ำซุปจะเด่นอยู่
มีน้ำซุปให้ด้วยนะ
น้ำซุปแต่ว่าจะต่างจากก๋วยเตี๋ยวอยู่
อืมใส่หมูใส่หมูหน่อยๆนะ
น้ำซุป หมูสับก็
ใส่หมูนิด
อืม อืม
ๆเออหอมแปลกๆจะอร่อยนะ
ลงของ
ลองลอง
อืมเด็ก
อ๋อของนั้น อันนี้อะไรเอ่ย
ดูอีกหนึ่งเมนูเรากำลังสั่งเครื่องในลูกจิ๊บมาแล้วจ้า
มีนี่ด้วย
ของน้ำจิ้ม
ใช่ไหม
อืม ชิมน้ำซุปกันก่อน
อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม เขาบอกเด่นเรื่องน้ำซุปนะที่นี่
อืมน้ำซุปดีว่ะอร่อย
ใช่ไหม
น้ำซุปดีมากเลย
เขาแนะนำให้กินแห้งแบบนี้เราไม่เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยเราเลยสั่งข้าวมา
แต่ไม่ยังยังไม่ยังไม่รู้ว่ามันอร่อยนะแต่มันไม่รู้ว่า มันออกหวานๆนิดๆเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลอง
ต่างจากหมู
เออ มีเหมือนมีสมุนไพรนิดๆอ่ะ ดีดีน้ำซุปดีมากครับ
เห็นไหมบอกแล้วเขาบอกเด่นเรื่องน้ำซุปจริงๆที่นี่
อืม มาไปกินนี่ต่อ
มีกระเทียมเจียวด้วย น่าจะหอมโดดเด่นเรื่องกระเทียมเจียว อืมโอ้น่ากินนะ เรื่องของเรื่องคือ เรากินเครื่องในใน ในในในก๋วยเตี๋ยว แล้วอร่อย นุ่มมากก็เลยจะลอง
ลองเดียวเดียว
ใช่ลองแต่เครื่องในเขาก็มีเมนูเครื่องในด้วย
อ่าช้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 า
คล้ายนั่นเลยน้ำจิ้มซุกี้
ลงไปเลย
คล้ายน้ำจิ้มซุกี้หรือเปล่า อืม
เป็นไง
นุ่มมากเลย อร่อยทำไมให้นุ่มขนาดนี้
เปื่อยดีนะ
อืม
เปื่อย เปื่อย
น้ำจิ้มนี่เหมือนน้ำจิ้มซุกี้
เปื่อยดี
ใช่ไหม อืมแต่เปื่อย อร่อยแนะนำทุกคนเมนูนี้ สุดยอด
มีอะไรบ้างโดดเด่นคือ
อืม
เปื่อย
อืมเปื่อยหอม
เปื่อย
นุ่ม
อืมเปื่อยหอมนุ่ม
มันไม่มันไม่ถึงกับเปื่อยยืดๆนะคือเคี้ยวแล้วก็แบบมันนุ่มๆ
สนุกปาก
อืมใช่
โอเคนะ
โอเคอร่อย
เอาอีกคำหนึ่ง
หยุดไม่ได้
ไปกินกัน โอเคครับหมดเกลี้ยง ทุกเมนู อร่อยมาก
โอเคทุกคน เราทานกันอิ่มแล้วนะคะทุกคน ซึ่ง รสชาติก็อร่อยนะคะทุกคน อยากจะแนะนำหนึ่งเมนูที่เด็ดนะคะ ก็คือเครื่องในของที่นี่นะคะ อร่อยมากเลยเครื่องในจิ้มน้ำจิ้มก็ธรรมดาแต่ว่าเครื่องในนี่เด็ดจริงๆนะคะทุกคนนุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะ เนื่องจากเราชิมจากในก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่ารสชาติโอเคค่ะเราก็เลยลองเมนูร่วมจิ้ม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะเครื่องในหมูเครื่องในหมูลวกจิ้มมาหนึ่งที่นะคะ
อืม
กินแล้วแบบฟินมากค่ะทุกคน ถ้าทุกคนมาลองทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ อย่าลืมชิมเมนูนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาก็คืออาหารตามสั่งนะคะทุกคน
อืม
มีพวกหมูกรอบหมูสับหมูชิ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกไก่พวกกุ้งหอยอะไรเงี้ยค่ะแต่เป็นแบบราดข้าวนะคะแบบเป็นเป็นจานอาหารจานเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเขาเคยเป็นกุ๊กร้านอาหารมาก่อนนะคะ เป็นญาติญาติกันนะคะกับคุณแม่บุญมานะคะ โอเคร้านนี้จะเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงครึ่งนะคะทุกคนสามารถมาทานกันได้ เปิดมาสิบกว่าปีแล้วสิบปีสิบปีแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราต้องไปกันก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดว่าครั้งต่อไปเราจะพาคุณไปทานอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย